เอาเลยครับ สวัสดีครับ และนี่คือเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับ แล้วนี่ก็คุณกำลังรับชมอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Space Spin อะไรสักอย่างนี่แหละครับ อ่า และนี่คือผู้สร้างนะครับ ชื่อผู้สร้าง อ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ โหลดไปเลยครับ ไปคลิปมันยาวนะครับ ขี้เกียจตัดตอนอะไรมากนะครับ โอเคนะครับ โอเค โดดลงไปเลยครับ โดดไปครับ โดดอีกรอบครับ อุ้ยแหลกครับ อืมอืมถ้าใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างเลยครับ โอ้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 เผลอทุบเผลอทุบฮึบมันไม่ได้ง่ายเลยนะ เอาใหม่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 เมื่อกี้เมื่อกี้เผลอเผลอเผลอฮึบฮึบฮึบเอาไม่เป็นไรฮึบ checkpoint อึบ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 ขอตัดทำให้ไม่แหลกแป๊บเดียวนะ โอเคเอามากันต่อครับ อืมอืมก็ยังแหลกอยู่นะ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยมันมันไอ้นี่ไม่ได้มันแก้ไม่ได้จริงๆนะ ถ้าเกิดคุณ โอ้ขอโทษนะขอโทษนะมันไม่เห็นนะไม่เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ตก ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีอ่าเขาเรียกอะไรอะอะไรอะตัวอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณผมไม่แหลกอะก็สามารถแนะนำกันได้ครับ ครับ สามารถแนะนำกันได้นะครับ อะไรที่โปรแกรมอะไรที่มันแก้ไม่ให้แหลกนะครับ โอเคกระโดด กระโดด กระโดด โอเค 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 guys what's going on ปึ๊บอืมอืมอืม creeper อ่า ดูดีๆหน้า creeper มีเหล็ก อืม กระโดด อืม เกือบตก เมื่อกี้เกือบตก โอเค อืม จิกแซกอย่างสวยงาม โอเค อุโมงค์น้ำ ตอนเด็กๆผมชอบไปนะ checkpoint ฮึบ ฮึบ โอ้ย เริ่มใหม่ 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 ไม่งั้นเลยขี้โกง ปึ๊บ โอ้อีกแล้วอีกแล้ว มันโดดยากขนาดนั้นเลยเหรอ นาย จงแรงบันดาลใจให้ฉันผ่านเถอะ ฮึบ ฮึบ อะไรวะ ขอตัดแป๊บเดียวนะโอเคครับมาต่อนะครับ เมื่อกี้โดดนะเมื่อกี้โดดโดดจริงๆโดดแบบฟุกๆอ่ะ อืมโอเคด่านทะเลทรายเหรอ อืม ดูเหมือนจะง่ายนะ ปึ๊บอืมโอ้ ขอโทษนะขอโทษขอโทษปุ่มมันลั่นปุ่มมันลั่น เอ่อ อะไรไง ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสั่งเมาส์ใหม่มานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้มั้งครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแกะกล่องให้ดูกันนะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้นะครับ แป๊บเดียว เมาส์เท่นะ โอเคอันนี้จำได้ให้วิ่ง โอ้โอ้โอ้ frame rate โอ้ frame rate โอ้ frame rate frame rate ตก อุ้ยเกือบไม่ผ่าน โอ้โอ้โอ้อยากให้ผมเล่น map อะไรก็สามารถ มาบอกกล่าวกันได้นะเริ่มไม่ lag แล้วโอเค checkpoint โอเค กระโดดไป ปึ๊บ อือหืออือหือติด stun เลย checkpoint โอเค อือหืออีกแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขอตัดตอนกระโดดได้ก่อนนะแป๊บเดียวเดี๋ยวมาโอเคครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมฮึ อืมฮึอืมฮึโอเคโดดไม่ยากโดดไม่ยาก ปึ๊บ โอ้ย อืมอืม นี่แค่ทำการโดดลงรูไปนะครับ เอิ่ม โอเคไม่เป็นไร จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ้ยแหลกอ่ะ ขอโทษนะครับกับความแหลกที่สมจริง สมจริงสมจัง อ้าว finish ชนะแล้วเหรอ อืม โอเคครับ แค่นี้ก็ชนะแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วยละ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดเลย